เมื่อตันวันเมื่อในเป็นวันดีมีมังคลาเป็นวันซ้ำสาลีหลวง หงหางสตังดือตัวโลกคำผาเฮาเจ้าปอสินธรรมจุมอุยานาสังวรา เมืองพงในเจ้าหอดเผียวมา เมือง กรุงเทพเมืองมังกอกตีไหนเจ้าคุณเอาคำเอาเฮือวินเมื่อหับมามาขึ้นซื้อหยงหงยา มาเอากัดเอาเย็นเจอยามเดี๋ยวในเจอก็กัดเย็นโตก็กัดเย็นหลอดพ้นพิเศษพี่เข็น โยกาผู้สำเชนเปิงอ่ำมีได้มาเดือเฮือหรือเจอสามวันเจ็ดวันในกว่าที่ขึ้นเมืองเมตตาพี่น้องเมืองใต้เฮาเมือง มันเฮาตั้งเสียงเลยอยู่ลีกินหวานแค่ในซ้ำสานาโยกาเพกังอย่างกังตั้งเจ็บอย่าเลยตั้งใครอย่ามีตั้งอำดีแสนเปิงว่างขวาตั้งดีแสนเปิงมันกระมีมาปันเฮาเจ้าข่าวในตกอวตารเมื่อนาลีดีเสียออนต้นสีเก่ามักมุนทุนเต้ามักมีดีเป็น ก็เดียนสร้างสาเป็นมังกลาขึ้นอย่างมาสูงมีเงินมีคำมีศีลมีธรรม ตามหอดวิ่งคำหมาในป่านกระโจกไปหอดวิ่งคำหมาในป่านตึกจุงสันอยู่ในโลกาสัมปังหลงในก็เกิดมาเป็นคนก็เลยเป็นคนดีเกิดมาเป็นพีเลยเป็นพีทอดพีเมียเตเลยแมวทางซาก็เลยอยู่เลยอายุวนาสุขะพลาปฏิภาณาโจกิงาปาเปวะเปจุงกุเจโกเมียวกูสัมกูเปิงเสียแลดีกว่าดีกว่ากูจะกูภาวะได้ทำทับสร้างปรมีสามสิบปามีตานาปรมีศีลปรมีเนคขมาปรมีปัญญาปรมีวิริยะปรมีขันติปรมีสัจจะปรมีอธิฐานะปรมี เมตตาปรมีอุเบกขาปรมีสามสิบโจกีตังมีปิยันตังพันเนปะ <coughs> เรกังไก่ไก่มือไขพักตูรถซ้อมมโนเสือเจือนปางกระโจกปรมีเฮาเจ้าคาไปเพ่จงตนเรมนจอมตานาศีราจากาปิญญาวิริยะหิริอตปะจังจึงเขาจังง่ายมากกันคมปวะปรมีเฮาเจ้าคาเพ่ว่าจงทนเย้าเรมนจอมคุณเนเจตันเขาว่าจาจากาเรเจ้าจอมมังไปเฮอหลงกงมังสังพอตอตัดลัดเนือจอมโมนิปานเรอดบางอย่างพยันอวันที่ติงวิ่งเสียงวิ่งคำสุนมาคาคำติกัดเย็นกูโกกูก้นกูขุนกูนางกูเจ้ากูปาสกำเลยตานอนิปานาสาเปจิโย ตุ
สาธุสาธุ
สา ธุ